โอ้โห พัก ไม่รู้ ไม่รู้ ชนะอีกแล้วครับท่าน มาเกมที่สองกันเลยดีกว่า เกมแรกเราชนะไปแล้วนะทุกคน แต่ คนในแคนผมแบก เบอร์สี่นะโอซาก้า อย่างชอบเลย มาดิ อยากงัดหัวบ้าง ถึงก็ว่างัดหัวแล้วต้องเก่งใช่ไหมล่ะแต่ผมงัดหัวยังไม่เก่งเลยเอาจริงๆ งัดหัวแล้วเท่ดิขวาตัวดีกว่าจะเท่กว่านะครับ อ้าเยอะยิงกูโดนซะงั้น มาดิน้องชายไอ้ตุนหมึก มามาหมดมึง โอ้โห ไอ้น้อง เชับเชับ รถ
Double kill.
ไปโชว์สเต็ปการเล่นฟาร์มานะ มา อืม บอกเลยว่าพี่จับฟาร์มาทีไรเนาะจะบอกเลย ตาย หมายถึงพี่ที่ตาย อย่าเหยียบหัวพี่ดิ เอ้ย นั่นไง วันแล้ววันแล้วมันต้องแย่งมาด้านหลังแล้ว
First blood.
ตายเลย ไม่น่าเลยกู
One hour later.
ฮึม มา ไอจุดหมึกมันไม่ดันมา ปืนพกก็ยิงได้มาดิอ้าอ้า เวทนะตัวนี้ ไม่ไหวนะเว้ย โอ้โหพัก ไม่ไหว เฮ้ย
First blood.
โอ้โห พัก ไม่รู้ ไม่รู้ เล่นไม่เก่งหรอกหน่อยเก่งแต่ว่า อย่าขึ้นไปโอซาก้าโอซาก้า นั่น ยัดแค่เล่นระเบิดโอ้โห สามลุมหนึ่งอ่ะคิดได้ไงวะ เจ้า โหจะเอเลยเหรอ
Double kill.
โอ้ยคันจมูก เอ้า จัดให้พ่อหนุ่ม ไหนวะ เพื่อน เพื่อนยิงตรงไหนอะ อ้าวสายตาที่คมกริบ โอ้โหยังรอเลย แตกต่างนะสองคนเนี่ย <laughs> ผมผมได้ปกแล้วปกคลิปได้แล้ว อ้าวโดนหัว สวย เฮ้ยเกมกระตุกทิพหายเลย ใครแอดมาแป๊บนึง ฟังยาเฮ้อ สวยครับสวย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  very good โอ้ยไอตัวหลังมันต่อยอ่ะ เฮีย ผมอุตส่าห์หลบเลยนะเว้ยเมื่อกี้ ด่านนี้โคตรลากหัวง่ายเอาจริงๆถ้าเล่นเป็นนะ เล่นไม่เป็น อืม เพื่อน นายติด ติดเราเกินไปละ อยู่บนหลังคาลงไป นั่นไง นั่นไง ขอโทษน้องชาย ขอโทษ ที่จะไม่ทำให้น้องผิดหวังอีก ว่าเป็น มันเป็นเกมสุดท้าย ติดสเลด มันอยู่ในนี้มันกระโดดเล่นอะไรของมันวะ จริง เอาเจออีกแล้วนาย นายชอบติดตูดเราให้นายนี่ เฮ้ย เช็ด อันนั้นไง
Double kill.
สงบสติอารมณ์ไว้เอาเพื่อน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 ไอ้วอดิเพื่อนไอ้วอ
Triple kill.
And how was happier then? 'Cause now my thoughts they run away.